สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่ชมผ่านช่องทาง YouTube และแฟนเพจของบ่าวซนนะครับ ทุกท่าน คลิปนี้นะครับบ่าวซนก็จะนำทุกท่านเข้าป่าอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้กับอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ เห็ดก็ออกมาหลายวันแล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะร่วงโรยนะครับ เห็ดจะร่วงโรยนะครับ เราจะมาเก็บเห็ดดอกบานกันนะครับ ดอกบานกันว่าจะได้ไหมในคลิปนี้นะครับ จะเก็บดอกบานนะครับ ตามมานะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เราจะมาเก็บดอกบานไปนึ่งไว้ใส่ถุงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดอกบานๆนะครับ เราจะเก็บนะครับท่านผู้ชม นี่เราจะเก็บนะครับ ซึ่งจะเก็บดอกบานๆแบบนี้นะครับ ไปนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เจอแต่เห็ดที่จะร่วงโรยแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เข้ามาดูนะครับ รกพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ดอกบานนะครับ ท่านผู้ชม เราจะมาดูวิธีการนะครับ ว่าเราจะเก็บดอกบานยังไงนะครับ คือเราต้องเด็ดนะครับ นี่ จะไม่ให้มันเสียหายนะครับ เรามาเราก็เด็ดตีนก็ออกส่วนตีนนะครับ แล้วก็นำมาประกบกันนะครับ สำหรับดอกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเด็ดแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม การเก็บเห็ดดอกบานนะครับ ดอกที่มันแก่นะครับ เพื่อไม่ให้มันเสียหายนะครับ ท่านผู้ชม คือช่วงนี้มันแดดจัดนะครับ เห็ดก็จะโรยรานะครับ จะแห้งนิดนึงนะครับ ก็เก็บง่ายนิดนึงนะครับ ถ้าหากดอกเปียกก็จะยากนิดนึงนะครับ ก็จะทำวิธีนี้นะครับ นี่คือเอาแต่ดอกนะครับ มาประกบกันแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็บีบนะครับ นี่เราก็บีบนะครับ มันก็จะไม่เสียหายนะครับ บีบให้ติดกันนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เก็บไปแล้วนะครับ เขาก็จะต้มน้ำร้อนลวกนะครับ มันก็จะคายออกนะครับ ก็จะไม่เสียหายเวลาเรานำไปนะครับ นี่คือวิธีการเก็บเห็ดดอกบานนะครับ ที่จะไม่เสียหายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เห็ดตะไคร้นะครับท่านผู้ชม นี่เห็ดตะไคร้สวยๆ นะครับ นี่ บอกแล้ววันนี้มาเอาดอกบานนะครับ นี่บานแล้วนะครับ อุ้ย ดอกสวยๆ นะครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ ดอกสวยๆ อุ้ย นี่ นี่สวยๆ นะครับ โอ้โห ได้ป่นแล้ว ได้ป่นแลงแล้วพี่น้อง นี่ครับ เห็ดตะไคร้หอมๆ งามๆ นะครับ นี่ โอ้ หมานครับ หมาน หมานนะครับ ในมื้อนี้หมานนะครับ หมานเห็ดไข่นำนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม เก็บเห็ดระโงกบานนะครับ ก็ได้พอสมควรอยู่นะครับ นี่นะครับ มันก็เพิ่งจะเริ่มบานนะครับ แต่เพราะแดดก็เลยแห้งนะครับ มีแห้งบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ พอเราแช่น้ำอุ่นก็จะคลายตัวนะครับ เหมือนเห็ดใหม่เห็ดสดเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม